สวัสดีค่ะ เรามาดูสายลมกันนะคะ ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัด พาผู้คนนับหมื่นพัน วอนสายลมเจ้านั้น ช่วยพันเธอผ่านมา คนที่คอยอยู่เคียง แต่วันนี้เขาอยู่ที่ไหน เจ้าลมเอ่ยเจ้าลมพัดไปแห่งใดกันนา ลมเจ้าขา พัดพาเธอมาได้ไหม ลมเจ้าขา พัดพาเธอมาได้ไหม ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพบ เจอผู้คนนับหมื่นพัน วอนสายลมเจ้านั้น ช่วยพันเธอผ่านมา คนที่เคยอยู่เคียง แต่วันนี้เขาอยู่ที่ไหน เจ้าลมเอ่ยเจ้าลมพัดไปแห่งใดกันนา ปุ๊กร้องเพลงไม่ถูกหรอกนะคะ ปุ๊กจับกัน ปุ๊กนึกเพลงได้ก็ปุ๊กก็ร้อง ปุ๊กจำเนื้อไม่ได้นะคะ ลมเจ้าขา พัดพาเธอมาได้ไหม ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพบ เจอผู้คนนับหมื่นพัน วอนสายลมเจ้านั้น ช่วยพันเธอผ่านไป คนที่เคยอยู่เคียง แต่วันนี้เขาอยู่ที่ไหน เจ้าลมเอ่ยเจ้าลมพัดไป แห่งใด กันนา ครูเกิลครูก้อง เอ๊ะทำไมปุ๊กพูดผิดขอโทษค่ะครูเกิลครูเกิลหนูมองสายลมพัดสายน้ำไม่ไหลย้อนกลับใช่ไหมครับ แล้วมันไปไหนเนาะลูกเนาะ มันพัดกระทบ ตลิ่ง แล้วมันไปไหน แล้วมันไปไหนล่ะครับ ตึกสีนี่สวยนะเนี่ย ความใฝ่ฝันของปุ๊กอยากมีตึกแถว อยากมีตึกแถว สัก3 ชั้น ตีพุงนอนกินสบายเลย คิดว่าปุ๊กต้องมีโอกาส ทำตึกแถว เพราะว่าตอนนี้ทุกคนชอบอากาศที่บริสุทธิ์ ชอบบรรยากาศที่เงียบๆบ้านปุ๊กนี่ข้างหลังบ้านปุ๊กนี่ทำได้สบายเลย เดี๋ยวก่อน เอาไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน ตอนนี้คนหาห้องแถวที่มีบรรยากาศสวยๆ ธรรมชาติธรรมชาติเยอะนะคะ ชอบอยู่เงียบๆ ห้องแถวปลูกทีขึ้นมาทีไรเนี่ยคือเต็มหมดเต็มหมดนะคะ โอ้โห โอ้โห นกพิราบ นกพิราบ <laughs> นี่ตึกแถวปุ๊กนะคะ ตึกแถว บ้านทรายทอง โอ้ยพ่อก็ไม่ยอมทำใหม่สักทีเนาะ ดูสินางสาร บ้านทรายทองปุ๊ก เก็บอุปกรณ์ทำนาเยอะแยะไปหมด น้ำชีวภาพ น้ำอะไรก็ไม่รู้ กระสอบ แล้วก็อะไรคาดคืดคันไถอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดในนี้นะคะ เนี่ยธรรมชาติเสียง อุ๊ย นิ้วล็อกอะปุ๊กนิ้วล็อก วาย เนี่ยมันหนาว มันหนาวจนแบบว่า นิ้วปุ๊กล็อกเลย โอ๊ย ทำไง ทำไง โอ๊ย นิ้วล็อก นิ้วล็อก นี่ธรรมชาติ นี่ แล้วก็หันมาทางนี้ บรรยากาศดีมาก นี่นะคะ ชีวิตของคนเราแตกต่างกัน การใช้ชีวิตดำเนินชีวิตในแต่ละคนแต่ละจังหวัดนะคะ จะไม่เหมือนกัน จงภูมิใจเถิด ที่เราใช้ชีวิตของเราแบบนี้ ใครจะมีความสุขแบบนี้บ้าง เห็นไหมคะ ปุ๊กคิดว่าตัวปุ๊กมีความสุขนะ อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับทุ่งไร่ทุ่งนา เวลาทำนาเราก็ทำนา เวลาเราว่างเราก็เล่นกับน้องหมาน้องแมว เวลาเราไปงานออกงานเราก็ออกงาน เราก็ปรับสภาพไปตามวาระโอกาสนะคะ ชีวิตเกิดมา เขาให้เรามายังไงเราก็ดิ้นรนกันไป แต่ปุ๊กอะสบายสบายแล้วค่ะ อยู่ตัวแล้ว อยู่ตัวสบายสบาย อยากจะไปเที่ยวไหนก็ได้ไป อยากจะทำอะไรก็ได้ทำ ไม่เคยคิดไปชิงดีชิงเด่นกับใครเลยนะคะ ปุ๊กเนี่ย จริงๆ ใครจะมีอะไรก็มีไป ปุ๊กไม่เคยที่จะว่ากูจะต้องมีแบบเขากูจะต้องมีแบบใช้ชีวิตในแต่ละวันให้มันดีก็พอละพรุ่งนี้เราไม่รู้ว่าเรา จะลืมตามาดูโลกหรือเปล่า เพราะอะไรตอนนี้มันก็ไม่แน่นอนทั้งนั้น โรคภัยไข้เจ็บก็มามากมาย จริงจังไปหรือเปล่า มันไม่ใช่ตัวปุ๊กมั้งจริงจังแบบเนี้ย <laughs> มันจริงจังแบบนี้มันไม่ใช่ตัวปุ๊กหรือเปล่า ปุ๊กล่ะค่ะปุ๊กเป็นอย่างนี้แหละปุ๊กมีหลายอารมณ์ อารมณ์สนุกก็สนุกอารมณ์ซีเรียสก็ซีเรียสอารมณ์เป็นการเป็นงานก็เป็นการเป็นงานนะคะ แยกแยะ ไม่ได้บ้าจ้องแต่จะคอยแซะคนอื่น คนพวกนี้โรคจิตจริงๆ อุ๊ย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  นี่นะคะ เราก็หันมาทางนี้ เรือเนี่ยเอามาพายไม่ได้นะคะลองแล้ว ติดขี้โคลน เพราะว่าน้ำมันไม่ได้เยอะนะคะ น้ำมันแค่เหนือดินนิดเดียวเอง พายเรือไม่ไปนะคะต้องพายในคลองพายในร่องน้ำเนี่ยได้อยู่ เกิน ปะ อุ้ยแม่ลืมยาดม ฮึบ ไปทางนู้นดิลูกปะ ป้าแม่กลับพากลับบ้านเลยปะ เดี๋ยวจะได้กลับบ้านแล้วลูกแม่จะไปดูน้องแมวด้วย น้องแมวไม่สบาย2ตัวครับ ตัวโปรดของปุ๊กด้วย สงสารจัง แล้วมาอากาศหนาวด้วย ไปแม่ไปส่งหนูก่อน ค่ะเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวปุ๊กไปส่งครูเกิลก่อนนะคะ ส่งครูเกิลเข้าป่า ดมอะไรหาอะไร ไปลูกไป ค่ะบ๊ายบายค่ะ